สวัสดีทุกคน ตอนนี้ปารีสอยู่ที่จุดไฮไลท์จุดหนึ่งของที่เที่ยวในลอนดอนเลยนะ นั่นก็คือ Tower Bridge สะพานแห่งนี้สร้างขึ้นเพื่อข้ามสะพานแม่น้ำเทมส์ซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับ London Tower หอคอยแห่งลอนดอน ก็เลยเรียกว่า Tower Bridge หรือสะพานหอคอยนั่นเอง
เราถึงทางเข้าแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้าไปกันจ้ะ
สะพานมีความยาว 240 เมตร และหอคอยที่สูงถึง 65 เมตร ลักษณะสะพานจะสร้างเป็นหอคอยสองฝั่ง แล้วก็หอคอยนี้จะแขวนสะพานเอาไว้ ก็คือเป็นสะพานแขวนอ่ะเพื่อนๆ ซึ่งสองด้านที่เป็นส่วนของสะพานแขวนแต่ละข้างยาว 82 เมตร และมีแท่งกันสะเทือนยึดทั้งสองข้างเอาไว้ สะพาน Tower Bridge นี้มีส่วนพิเศษก็คือตรงกลางสะพานสามารถยกขึ้นได้ เมื่อใดที่มีเรือสูงเกินกว่า 9 เมตรลอดผ่าน สะพานตรงกลางก็จะเปิดออกด้วยระบบไฮดรอลิก
สวัสดีทุกคน ตอนนี้ปารีสก็อยู่ที่ Tower Bridge แล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวปารีสจะพาเพื่อนๆขึ้นไปข้างบนกันค่ะ ไปดูวิวข้างบนว่ามันสวยแค่ไหน แล้วก็ไปเดินบนสะพานระหว่าง Tower Bridge นี้นะคะว่ามันจะน่าหวาดเสียวหรือเปล่า ไปด้วยกันเลยค่ะ
ถ้าจะมาที่นี่ต้องจองก่อนนะทุกคน แล้วก็ค่าเข้าอยู่ที่ 11.4 ปอนด์ ก็คือราวๆ 500 บาทต่อคนจ้ะ โดยเราจะขึ้นหอคอยทางด้านเหนือไปก็คือจุดที่ 1 แล้วก็จุดที่ 2 เราจะเจอกับสะพานทางเชื่อมที่มีกระจกใส มี 2 ฝั่งก็คือฝั่งตะวันออกและตะวันตก เราสามารถเดินชมได้ทั้งสองฝั่งเลย หลังจากนั้นจุดที่ 3 ก็คือทางลงตรงหอคอยทางด้านใต้ เมื่อลงมาถึงข้างล่างจุดที่ 4 ให้เดินตามเส้นสีฟ้าไปเรื่อยๆ จะเจอกับห้องเครื่องยนต์และร้านขายของที่ระลึกณจุดที่ 5 ในส่วนของทางขึ้นก็จะมีบันไดให้เดิน แล้วก็จะมีลิฟต์สำหรับผู้ที่ต้องการใช้บริการค่ะ
Oh my god เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปหาหมอบอกหมอปวดหลังไปขึ้น Tower Bridge ไม่เห็นมีวิวเลยไหนวิวเนี่ยไอเนี้ยเหรอเนี่ยวิวนะ โกหกแล้ว หรอ เนี่ยวิวเขา เขาถึงแล้วเหรอ My God ทุกคน แบบว่า เขาไม่ให้ปารีสขึ้นลิฟต์อ่ะเขาบอกว่าให้เดินบันไดเห็นวิวมากกว่า ทุกคนเห็นวิวไหมเนี่ย ฮะ ปารีสยังไม่เห็นวิวเลยเลยหรือวิวตรงเนี้ยเหรอ เนี่ยเหรอวิว ห้ามลง นะทุกคนเขาก็ไปขุดๆกันอย่างเงี้ย My God hard work มากทุกคน hard work จริงๆ
อันนี้คือหมวกโลหะที่ช่างต้องสวมใส่เวลาลงไปทำงานใต้น้ำ ด้านนี้เป็นวิธีการสร้างรากปล่องสะพานก็คือเหมือนฐานสะพานใต้น้ำนะคะเพื่อนๆ ในภาพที่ 1 นักประดาน้ำ4คนจะเข้ากะทำงาน 9 ชั่วโมงและลงไปในแม่น้ำเทมตรงปล่องท่อนี้ และเขาก็จะขุดกรวดและดินเหนียวของแม่น้ำเทมออกมาเกือบ 6 เมตร เพื่อให้ปล่องท่อนี้ค่อยๆ ปักลึกลงไปใต้พื้นแม่น้ำส่วนภาพที่ 2 จะเป็นการสูบน้ำออกจากปล่องในแต่ละวัน ช่วยให้นักดำน้ำและคนงานก่อสร้างสามารถขุดลึกลงไปได้อีกถึง 1 เมตรต่อการเข้ากะทำงาน การที่จะให้ปล่องโผล่มาขึ้นสูงเหนือระดับของน้ำได้ปล่องต้องมีความสูงมากกว่า 17 เมตร ภาพที่ 3 เป็นขั้นตอนสุดท้ายก่อนเทคอนกรีต คนงานจะขุดลึกลงไปให้ลึกที่สุดและขุดออกไปทางด้านข้างด้วย เพื่อเป็นการสร้างฐานปล่องตอม่อสะพานที่ปลอดภัยและมั่นคงสำหรับ Tower Bridge
ใช่ อันนี้เป็นพวก engineer เหรอ อันนี้3คนก็คงจะเป็นวิศวกรแหละทุกคนแพริสว่า
รูปบนคือ General Manager ผู้จัดการทั่วไปที่รับผิดชอบงานโครงสร้างด้านเหล็ก เหล็กทั้งหมดผลิตที่โรงงานวิลเลียมแอโรในแกลสโกว์และขนส่งมาลอนดอน ด้านล่างเป็นรูปพนักงานที่ดำลงไปขุดรากฐานปล่องสะพาน รากปล่องสะพานขนาดใหญ่สำหรับทำฐานตอม่อทั้งหมด 24 ปล่องถูกนำไปติดตั้งลงในแม่น้ำเทมการก่อสร้างสะพานแห่งนี้ใช้หินแกรนิตและหินต่างๆถึง 6,600 ลูกบาศก์เมตร หรือเทียบเท่ากับตู้โทรศัพท์ของลอนดอนจำนวน 3,024 ตู้ โดยมีจำนวนอิฐที่ใช้ถึง 31 ล้านก้อน เหล็กกล้าที่ใช้ในการก่อสร้างทั้งหมดหนักถึง 10,000 ตัน หรือเทียบเท่ารถแท็กซี่อังกฤษ 5,400 คัน ใช้คอนกรีตทั้งหมดมากกว่า 53,000 ลูกบาศก์เมตร หรือพอๆกับขนาดของตู้โทรศัพท์ในลอนดอน 24,300 ตู้ น้ำหนักของหอคอยแต่ละข้างหนักถึง 70,000 ตัน เทียบเท่าน้ำหนักของแท็กซี่ 37,840 คันเลยทีเดียวค่ะ ยอดหอคอยนี้สูงจากพื้นถนน 63 เมตร ส่วนทางเดินระหว่างหอคอยสูงจากถนน 33.5 เมตร และความยาวของสะพานรวมจากชายฝั่งซ้ายขวาคือ 430 เมตร ด้านบนเป็นรูปโซ่ขนาดใหญ่ที่โยงระหว่างตัวค้ำและหอคอย ส่วนด้านล่างเป็นรูปของงานโครงสร้างเหล็กกล้า บนเป็นรูปแรงงานก่อสร้าง ส่วนล่างคือผู้รับผิดชอบด้านหิน โดยหินแกรนิตที่ใช้มาจากเมืองคอนเวล สะพาน Tower Bridge เปิดใช้งานเมื่อ 30 มิถุนายน คศ 1894 โดยมีเจ้าชายเอ็ดเวิร์ดแห่งเวลส์ทรงวางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ 21 มิถุนายน 1886 จ้างคนงานมากถึง 848 คนในแต่ละครั้ง โดยใช้เวลา 8 ปีในการสร้างใช้เงิน 1,184,000 ปอนด์ในการสร้างสะพานแห่งนี้ โดยมีบันได 206 ขั้นในการขึ้นมาถึงชั้นบน
เดี๋ยวก่อนพาเดินแพริสจะให้ทุกคนดูวิวก่อนนะ เฮ้ยเขาบอกว่า photo photo เนี่ยเหรอ ตรงนี้แหละ ทุกคนนี่คือวิวจากด้านบนนะคะ
ที่ทางเดินจะมีการจัดแสดงภาพรายนามของนักออกแบบเซอร์โฮเรซ โจเนสค่ะ เริ่มสร้างสะพานได้ปีหนึ่งท่านก็เสียชีวิต เลยได้ engineer คุณจอห์น วูฟแบรีวิศวกรผู้เชี่ยวชาญด้านเหล็กโดยเฉพาะมารับช่วงต่อในปีคศ 1887 เหตุผลที่สร้างสะพานนี้ขึ้นมาก็เพราะว่ามีประชากรเพิ่มขึ้นอย่างหนาแน่นในลอนดอนทำให้สะพานข้ามแม่น้ำที่มีใช้อยู่มีการจราจรที่คับคั่ง เขาก็เลยสร้างสะพานนี้ขึ้นมาเพิ่ม เพื่อลดการจราจรที่ติดขัดของสะพานลอนดอนบริดจ์
ไม่สนใจใครทั้งนั้น <laughs> เดินแบบไม่สนใจใคร
กดแล้วนะ เล็กแล้ว
Thank you so much.
โอ้ยเอางั้นเลยเหรอ เห็นเห็น <laughs>
คนที่จะลงไปขุดปล่องควรเป็นคนที่รู้จักการทรงตัว มีร่างกายที่ดีที่สามารถทนต่อความเครียดทางร่างกายได้ ก็คือควรจะเป็นคนที่แข็งแรงอะค่ะ ตอนนี้แพรรี่อยู่ที่ทางเชื่อมสะพานฝั่งตะวันออก เดี๋ยวเราจะข้ามไปทางสะพานฝั่งตะวันตกกันเพื่อไปดูวิวฝั่งนั้นค่ะ ทางลงก็ลงบันไดเหมือนเดิมตรงที่ตึก Tower ฝั่งใต้ค่ะ นี่ไงพอออกมาแล้วเราก็เจอเส้นสีฟ้าแบบนี้ ถ้าเราเดินตามเส้นสีฟ้าไปเราจะไปเจอร้านขายของที่ระลึก แล้วก็สามารถเดินไปยังห้องเครื่องยนต์ที่อยู่ชั้นใต้ดินนอกสะพานได้ด้วยค่ะ สามารถเอาหางตั๋วไปเข้าชม เครื่องจักรที่ควบคุมสะพานได้ แต่ว่าปารีสวันนี้เวลาหมดแล้วก็คงไม่ได้ไป นั่นไงเมื่อกี้เราอยู่ข้างบนนั้นไงทุกคน ตรงนั้นน่ะตรงสะพานที่มันเป็นกระจกอะทุกคน
ถ่ายเร็วแบบวิ่ง ไม่มีใครเลย ทุกคนวันนี้ปารีสลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะจ๊ะเพื่อนๆ